ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมก็มีโอกาสได้ไลฟ์ตัวของที่เป็น GLE 500e นะครับหรือว่ารุ่นที่เป็น Plug-in Hybrid นะครับแล้วก็มีลูกค้าเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาถามมาเลยเยอะมากนะครับว่ามีตัวที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลไหมนะครับก็ต้องขออนุญาตบอกคุณลูกค้านะครับว่าในส่วนของตัวเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยค่อนข้างจะหายากมากๆนะครับแต่วันนี้เรามีรถเข้ามาใหม่ถือว่าเป็นรุ่นใหม่เลยคือรุ่น GLE 300D ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับโมเดลใหม่ล่าสุดสดๆร้อนๆเลยวันนี้เราก็เลยจัดไลฟ์กันแบบสดๆให้ลูกค้าได้รับชมเลยนะครับกับ Mercedes-Benz GLE 300D AMG Sport Package คันนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับต้องบอกว่าการดีไซน์ของตัวรถคันนี้นะครับมีความดุดันและเท่ที่มากขึ้นด้วยนะครับเลขไมล์คันนี้วิ่งน้อยมากเพียงแค่ 17,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับรถใหม่ป้ายแดงเนี่ย5ล้านกว่าบาทวันนี้ BENZ NK เราจัดมาให้ในราคาเพียงแค่ 4,390,000 บาทนะครับแล้วที่สำคัญในรุ่นนี้นะครับเป็นรถ SUV แบบครอบครัว 7 ที่นั่งด้วยนะครับ 3 แถวสามารถนั่งแบบครอบครัวกันได้แบบเยอะเลยนะครับการดีไซน์นะครับกระจังหน้าของ GLE รุ่นใหม่นี้นะครับจะมีขนาดที่ความใหญ่ที่มากกว่ารุ่นเดิมนะครับพร้อมกับความสวยงามที่มากขึ้นนะครับตัวกระจังหน้าที่เป็นแบบ Diamond Grille แล้วก็ตัวดาวนะครับ Mercedes-Benz ตัวนี้นะครับเป็นดาวกระจกนะครับพร้อมกับฟังก์ชัน Distronic Plus เนี่ยก็เป็นระบบความปลอดภัยนะคือเป็นระบบที่รถเนี่ยจะช่วยเบรกให้เราอัตโนมัตินะครับพร้อมกับกันชนนะครับ part ชุดแต่ง AMG รอบคันดีไซน์ใหม่นะครับใช้ความสปอร์ตนะครับแล้วความดุดันที่มากขึ้นนะครับไฟหน้าตัวนี้แน่นอนชัดเจนมากๆมองไปยังไงก็สวยครับเพราะเป็นไฟหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมกับตัวฟังก์ชันที่เป็นแบบระบบ multi-beam นะครับที่ให้ความสว่างที่มากกว่ารุ่นเดิมนะครับแล้วก็การกระจายแสงที่ดีขึ้นนะครับพร้อมกับตัวไฟ daytime นะครับกลางวันจะขึ้นแบบเป็น 2 เส้นตัวนี้นะครับเพิ่มความหรูหราและส่วนของด้านข้างนะครับก็ยังมาพร้อมกับตัวล้อนะครับที่เป็นล้อ AMG Multi Spoke นะครับให้ขนาดถึง 21 นิ้วเลยนะครับรถคันนี้นะครับโดดเด่นอย่างหนึ่งในเรื่องของระบบความปลอดภัยที่ให้มาแบบเต็มคันเลยในส่วนของรอบคันเนี่ยก็ยังมีในส่วนของกล้องนะครับที่เป็นกล้องแบบรอบคันที่เราสามารถเลือกวิวเนี่ยมองได้ทั้งรอบคันเลยนะครับพร้อมกับระบบความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งคือเป็นระบบ Blind Spot นะครับที่เป็นระบบที่ลดมุมอับในขณะที่เราออกเลนซ้ายหรือขวานะครับเราออกไปเนี่ยมีรถอยู่ด้านข้างเนี่ยเรามองไม่เห็นเนี่ยตัวไฟเนี่ยจะกระพริบพร้อมกับเสียงเตือนให้เราด้วยนะครับในด้านท้ายเป็นไฟแบบดีไซน์ใหม่นะครับแล้วก็เวลาเหยียบเบรกเนี่ยตัวนี้ผมจะชอบมากตัวไฟ LED จะขึ้นทั้งสองฝั่งนะครับจะเพิ่มความหรูหราแล้วก็โฉบเฉี่ยวจากด้านท้ายด้วยนะครับในส่วนของฝาท้ายนะครับก็เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับพร้อมกับฟังก์ชันระบบ Hand Free Access นะครับเราใช้เท้าเตะเนี่ยเปิดเตะปิดได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของท่อคู่ด้านหลังนะครับเป็นแบบโครเมียมด้วยนะครับก็ได้เพิ่มความสปอร์ตหรูหราจากด้านท้ายด้วยในส่วนของด้านท้ายตัวนี้นะครับลองสังเกตดูคือตัวนี้เราพับเบาะแถว 3 ลงไปนะครับแต่ว่าเวลาที่เราขึ้นมาเนี่ยต้องบอกว่าตัวช่องการเก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยก็จะน้อยลงไปนะครับตัวนี้แต่ว่าก็จะเพิ่มการนั่งภายในห้องโดยสารที่มากขึ้นนะครับและสำหรับตัวเครื่องยนต์ของรถ GLE 300D คันนี้นะครับมาพร้อมด้วยเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,000 นะครับให้กำลังแรงม้าถึง 245 แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ขนาด 2,000 นะครับ ถ้าเทียบกับคู่แข่งแล้วเนี่ยก็อาจจะสู้เขาไม่ได้นะครับ แต่ว่าในถนนเมืองไทยบ้านเราเนี่ยเครื่องยนต์ขนาด 2,000 และแรงม้า 245 แรงม้าเนี่ยต้องบอกเลยว่าสบายๆแน่นอนนะครับ คุณลูกค้าที่กำลังสนใจรถคันนี้นะครับ สามารถสแกน QR code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมฟีเจอร์แน่นๆ ภายในห้องโดยสารกันต่อเลยครับ ภายในห้องโดยสาร GLE นะครับกว้างมากนะครับ Headroom Legroom นี่ถือว่าเหลือๆเลยนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ แล้วก็ในส่วนของการดีไซน์ของ GLE รุ่นใหม่ตัวนี้นะครับแตกต่างจาก GLE รุ่นเดิมทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าจอที่เป็นแบบ Wide Screen Cockpit นะครับเป็นแบบดิจิตอลนะครับแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยน display ของหน้าจอเนี่ยได้ถึง 3 รูปแบบ เป็นแบบ Classic Sport แล้วก็ Progressive แล้วที่สำคัญที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือการใช้งานเนี่ยจะง่ายมากขึ้นกว่าตัวเดิมและที่เป็นจอแบบ Wide Screen นะเพราะว่าในรุ่นนี้จะใส่ฟังก์ชันที่เป็นแบบระบบ touch screen มาให้ด้วยนะครับพร้อมกับตัวฟังก์ชันหลากหลายในหน้าจอตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Apple CarPlay นะครับหรือแอป Mercedes Me นะครับที่เราสามารถโหลดแอปเข้ามือถือแล้วก็ Connect กับตัวรถได้นะครับ เวลาเราจะก่อนขึ้นรถเนี่ยเราสามารถสั่งเปิดแอร์ได้ หรือว่าเราจะดูในเรื่องของการ service ต่างๆ ของตัวรถได้เลยนะครับ และนอกเหนือจากนี้นะครับตัวรถเนี่ยก็ยังได้พวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านดีไซน์ใหม่นะครับแล้วก็ฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือระบบ Heads Up Display เวลาเราขับขี่เนี่ยเราสามารถมองความเร็วที่กระจกได้เลยเพราะว่ามันจะมีไฟสะท้อนขึ้นไปนะครับเราไม่ต้องละสายตาเนี่ยมามองที่ตัวเรือนไมล์ของเรานะครับก็จะเพิ่มความปลอดภัยที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของแอร์นะครับตัวนี้ก็เป็นแอร์แบบ Dual Zone นะครับที่แยกอิสระซ้ายขวาได้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของ GLE 300D คันนี้นะครับก็ได้มีการเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ในส่วนของ touchpad นะครับใช้งานได้ง่ายมากขึ้นนะครับเป็นแป้นแบบใหญ่ๆเลยใช้นิ้วเนี่ยแค่ touch screen สัมผัสเท่านั้นเองนะครับจะเลือกฟังก์ชันของหน้าจอได้เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบคือในตัวของเบาะนะครับตัวนี้เป็นเบาะแบบใหม่ ให้ขนาดความกว้างที่กว่ารุ่นที่เป็นตัว Plug-in Hybrid รุ่นเดิมนะครับกว้างนั่งสบายตัวหนังเนี่ยก็เป็นหนังแบบ Artico ด้วยให้ความนุ่มนวลที่มากขึ้นนะครับพร้อมกับตัวฟังก์ชันของตัวเบาะคู่หน้านะครับเป็นเบาะ Memory Package นะครับที่สามารถบันทึกตำแหน่งผู้ขับขี่และคนนั่งได้ถึง 3 คนเลยนะครับแล้วก็ยังมีฟังก์ชันพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของฝั่งคนขับเท่านั้นนะครับจะมีรูปเบาะและเป็นตัว L เป็นปุ่มแล้วกดไปเนี่ยไฟแดงขึ้น เราสามารถนี่ครับ control ปรับตัวเบาะของฝั่งผู้นั่งได้ด้วยนะครับก็จะเพิ่มความสะดวกสบายที่มากขึ้นนะครับแล้วตัวรถนะครับก็ยังมาพร้อมกับตัวฟังก์ชัน Active Parking Pilot นะครับเป็นระบบที่ตัวรถเนี่ยจะถอยจอดให้เราแบบอัตโนมัติด้วยนะครับแล้วก็สำหรับตัวรถนะครับในรุ่นนี้ที่โดดเด่นอีกอย่างนึงคือในส่วนของช่วงล่างนะครับในส่วนของรุ่นนี้นะครับจะตัดโช้คที่เป็นโช้คถุงลมออกไปเลยนะครับลูกค้าหลายท่านเนี่ยไม่ต้องกังวลแล้วนะครับเพราะว่าเป็นโช้คแบบปกติ แต่ให้ความนุ่มนวลเนี่ยเทียบเท่ากับโช้คถุงลมเลยนะครับการดูแลง่ายมากขึ้นนะครับขับขี่แบบสบายๆแล้วครับแล้วก็การเก็บเสียงของห้องโดยสารของ GLE 300D คันนี้นี่ถือว่าเยี่ยมมากๆนะครับเพราะว่าขับด้วยความเร็วเนี่ยขนาด 140 แล้วนะครับห้องโดยสารเนี่ยยังเงียบกันอยู่เลยนะครับแล้วก็ตัวไฟตัวนี้ห้องโดยสารนะครับก็มีไฟ Ambient Light นะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้ถึง 64 สีเลยนะครับอันนี้ก็เป็นฟีเจอร์หลักๆของในส่วนของด้านหน้านะครับในส่วนของด้านหลังเนี่ยก็จะมาพร้อมกับตัวเบาะนะครับที่เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยที่เราสามารถ ปรับเดินหน้าปรับเอนองศาของตัวเบาะได้ด้วยนะครับนี่คือความพิเศษนะครับแล้วตัวเบาะนะครับตัวนี้เวลาเราพับเบาะแถว3เนี่ยจะทำให้ตัวเบาะตอน2เนี่ยจะมีความกว้างของตัว legroom เนี่ยที่กว้างกว่าตัวรุ่นเดิมๆนะครับแอร์นะครับก็ตัวนี้ก็เป็นแอร์แบบ dual zone นะครับก็แยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาได้ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีแอร์ที่ต้นเสาด้วยนะครับทำให้ห้องโดยสารเนี่ยแอร์เนี่ย flow ไปถึงแถว 3 ได้เลยนั่งสบายเย็นแน่นอนนะครับแล้วไฮไลท์ตรงนี้ครับคือแถว 3ตัวเบาะเนี่ยลูกค้าหลายท่านว่าถ้าเป็นรถ 3 แถวแล้วนะครับเวลาพับเบาะเนี่ยจะพับยากไหมนะครับในรุ่น GLE 300D คันนี้นะครับให้แบบความเป็นพรีเมียมคือความสะดวกสบายเนี่ยมาเลยคือตัวพับเบาะนะครับลองดูตรงนี้นะครับเป็นแค่สวิตช์เล็กๆตัวนี้เรากดปุ๊บเป็นแบบไฟฟ้านะครับ ตัวเบาะก็จะพับเก็บมาให้เรานะครับเพื่อการเดินขึ้นไปในส่วนของแถว3นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเดี๋ยวรอก่อน พอกางปุ๊บใช่ไหมครับนี่คือองศาที่เปิดแล้วเพื่อให้เราเดินขึ้นไปแล้วก็เหยียบบันไดขึ้นไปเลยครับ ขึ้นไป นี่ครับ ตัวเบาะแถว3นะครับเราก็กางนั่งได้เลยนะครับนี่ครับอารมณ์แบบนั่งแถว3นะครับคือแถว3เนี่ยไม่ได้ออกแบบมาให้นั่งสบายอย่างหุ่นผมเนี่ยไซส์180ถ้ามานั่งเนี่ยโอเคนั่งระยะทางใกล้ๆนั่งได้ครับแต่ถ้านั่งไกลๆคงจะเมื่อยหน่อยนะครับแล้วก็พอมาเราเปิดเป็นแถว3เนี่ยแน่นอนคือสิ่งที่ขาดหายไปคือในเรื่องของห้องเก็บสัมภาระที่ผมบอกไปขั้นต้นนะครับ คือตัวนี้จะเหลือแบบน้อยมากพื้นที่การเก็บเนี่ยก็จะแคบนิดนึงนะครับก็จะน้อยแต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมาคือการนั่งครับคือนั่งแบบ7คนเดินทางเป็นแบบครอบครัวแถว3แน่นอนแนะนำคือให้ลูกๆหลานๆนั่งกันดีกว่าครับเด็กๆจะนั่งสบายกว่านะครับแล้วก็เวลาลงเราก็ลงแบบปกติพอลงมาแล้วนะครับตัวเบาะเนี่ยเวลาเราพับตอนแรกเป็นพับแบบออโต้แต่ว่าเวลาเราจะพับกลับเนี่ยอันนี้จะนิดนึงคือเราต้องอาศัยว่าเราต้องกดค้างไว้นะครับตัวเบาะเนี่ยก็จะพับเก็บแบบไฟฟ้าก็ค่อนข้างสะดวกนะครับใช้งานง่ายไม่ยากนะครับ ลองดูนี่ครับแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ถ้าพับแถว3ก็พับจากฝาท้ายได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วเบาะแถว3เวลาพับนะครับก็จะพับแบบเมนนวลธรรมดานะครับแต่ว่าพับง่ายไม่ใช้แรงน้อยโยกสลักไปแค่นี้พับลงไปพับง่ายๆเท่านั้นเองนะครับและในส่วนของด้านหลังนะครับก็ยังมีปุ่มที่เป็นตัวพับเบาะแบบไฟฟ้านะครับมีทั้งตัวทั้งซ้ายทั้งขวาเราสามารถเลือกสวิตช์ได้แบบไฟฟ้าเลยนะครับใช้งานได้ง่ายตัวนี้นะครับ ลองดูนะครับเป็นแบบไฟฟ้าเลยเดี๋ยวลองดูเห็นไหมครับพับ ง่ายมากๆครับใช้งานนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยก็ได้ครับกด ปึ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะสะดวกในการพับเบาะต่างๆนะครับไม่ต้องใช้แรงใช้ระบบไฟฟ้าทั้งหมดค่อนข้างจะสะดวกนะครับในรุ่นนี้ฟีเจอร์ต่างๆมาแน่นๆใช้งานสะดวกคล่องตัว นะครับนี่เอาขึ้นก็ยังได้ครับ เห็นไหมครับเพียงแค่ใช้มือสัมผัสเท่านั้นเองครับใช้งานง่าย รถสวยๆแบบนี้นี่หายากมากๆนะครับผู้ลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถครอบครัว 7 ที่นั่งอยู่นะครับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดนะครับห้ามพลาดเลยนะครับกับ GLE 300D AMG คันนี้นะครับกับตัวรถนะครับปี 2020 เลขไมล์วิ่งเพียง 17,000 กิโลเท่านั้นเอง warranty ศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์ถึงปี 2023 กับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียง 4,390,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ รถครอบครัว 7 ที่นั่งสวยหรูออปชั่นจัดเต็มนะครับ คุณลูกค้าที่กำลังมองหารถครอบครัว 7 ที่นั่งอยู่ห้ามพลาดคันนี้นะครับ มาที่ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ